สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับวันนี้ก็พบกับคุณ KruMay นะครับก็มาดูคลิปต่อไปนะครับคลิปอันนี้จะว่าด้วยเรื่องของการวิเคราะห์นะครับเนื้อหาถัดไปที่เราเรียนจากต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็การวิเคราะห์ปัญหาในการใช้อินเทอร์เน็ตนะครับนักเรียนมาดูนะครับว่าเขาให้ทำอะไรบ้างนะครับทีนี้ จากโจทย์นะครับนักเรียนวิเคราะห์ปัญหานะครับการใช้อินเทอร์เน็ตจากนั้นก็เขียนลงในแผนผังความคิดนะครับมีแผนผังความคิดให้คือตรงนี้นะครับนักเรียนไม่จำเป็นต้องตามคุณครูก็ได้นะครับนักเรียนจะคิดเพิ่มเติมจากที่คุณครูบอกให้ก็ได้นะครับ โอ้ปัญหาอินเทอร์เน็ตมีเยอะแยะเลยนะครับยกตัวอย่างอันที่หนึ่งครูอาจจะประมาณแบบว่าการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างไม่มีมารยาทนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาแบบโอ้โห นิยมเลยนะครับดูสาเหตุก่อนนะครับสาเหตุมีอะไรบ้างสาเหตุอาจจะมาจากหนึ่งใช้ภาษาที่ไม่สุภาพนะครับสองอาจจะประมาณ ใช้ภาษาพูดแบบส่อเสียดผู้อื่นนะครับ พูดไม่ดีอย่างเงี้ยประมาณแบบว่า ชอบ ชอบแบบไปพูดแบบว่า ให้เขาไม่ค่อยพอใจอ่ะประมาณนั้นนะครับต่อมาสาเหตุต่อมาก็คือสร้างข้อความเท็จนะครับแล้วก็ แอบเผยแพร่ข้อมูลส่วนตัวของผู้อื่นนะครับอันนี้ก็ สาเหตุทำให้เกิดปัญหานะครับการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างไม่มีมารยาทนะครับอย่างไม่มีมารยาททีนี้ผลที่เกิดขึ้นนะครับพอมันมีปัญหาใช่ไหมพอมีปัญหาเสร็จมีสาเหตุเสร็จใช่ไหมมันก็ต้องเกิดผลนะครับผลเกิดขึ้นคืออะไรครับ ก็ส่งผลให้ผู้อื่นเขาเดือดร้อนนะครับคือบางทีเราเราไม่ตั้งใจหรือว่าเราเจตนาก็ได้นะครับเราสนุกกับกับการคอมเมนต์หรือว่าเราใช้ความคิดให้คนอื่นเงี้ยเราสนุกแต่บังเอิญคนอื่นเขาเดือดร้อนอย่างเงี้ยพอเดือดร้อนเสร็จมันก็สร้างความไม่สบายใจให้กับเขาแล้วก็ครอบครัวของเขานะครับอันนี้เป็นต้นครับทีนี้มาดูแนวทางการแก้ปัญหา นะครับแนวทางการแก้ปัญหาจะมีอะไรบ้างนะครับก็เราต้องใช้ภาษาที่สุภาพนะครับไม่พูดจาส่อเสียด นะครับแล้วก็ไม่สร้างข้อความเท็จหรือไม่ควรแอบเผยแพร่ข้อมูลส่วนตัวผู้อื่นตัวนี้พอเรามีแนวทางการแก้ปัญหาเสร็จเรียบร้อยถูกไหมพอเราแก้ปัญหาเสร็จผลที่เกิดจากการ จากการแก้ปัญหามันก็จะเกิดสามารถใช้อินเทอร์เน็ตโดยไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน หรือหนูจะคิดเพิ่มเติมก็ได้ครับให้ให้ ใช้อินเทอร์เน็ตอย่างมีความสุขเออรักกันมีความสามัคคีกันอะไรประมาณนั้นนะครับเบื้องต้นนะครับทีนี้ต่อมา ในหน้าถัดไปนะครับเขาให้นักเรียนนะครับออกแบบโปสเตอร์นะครับข้อปฏิบัติในการใช้อินเทอร์เน็ต ลงในช่องนี้นะครับแล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะครับแล้วออกมานำเสนอหน้าชั้นก็ไม่ต้องออกนำเสนอนะครับเพราะว่า เราเรียนออนไลน์เนาะก็ดูคลิปทีนี้ครับในในส่วนของตรงนี้นะครับรูปภาพตรงนี้ครับนักเรียนจะวาดรูปประกอบก็ได้นะครับในกรณีที่บ้านไม่มีเครื่องพิมพ์นะครับหรือไม่มีเครื่องปรินเตอร์นักเรียนก็ไปหาข้อมูลจากใน Google นะครับ ก็พิมพ์หาข้อมูลนะครับเราสอนไปแล้วเนาะการหาข้อมูลใน Google เนี่ยหนูก็ใช้คำว่าอะไรครับข้อปฏิบัติในการใช้อินเทอร์เน็ตปุ๊บหาใน Google มันก็จะมีมาเต็มเลยนักเรียนก็เลือกเอามานะครับถ้านักเรียนไม่มีเครื่องพิมพ์นะครับนักเรียนก็ต้องวาดรูปมาประกอบนะครับตรงนี้นะครับข้อปฏิบัติในการใช้อินเทอร์เน็ตตรงนี้นะครับแล้วก็สรุปนะครับนักเรียนเขียนสรุปความรู้นะครับเรื่องนะครับข้อปฏิบัติในการใช้อินเทอร์เน็ตตรงนี้มาให้คุณครูนะครับมาให้คุณครูตรงนี้นะครับสรุปมาให้เรียบร้อยนะครับในส่วนนี้อันนี้ก็จะจบในหน่วยของในในส่วนของหน่วยที่ หน่วยที่สองนะครับเนื้อหาทีนี้ พอจบในหน่วยนี้นะครับเราก็มาเริ่มทำแบบทดสอบนะครับก็ทำพร้อมกันเลยนะครับทำพร้อมกันเลย นักเรียนก็ดูก่อนครับแบบทดสอบมันมีทั้งหมด สิบข้อใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบข้อสิบคะแนนนะครับอันนี้เดี๋ยวถ้านักเรียนทำเสร็จปุ๊บนักเรียนได้คะแนนเท่าไหร่นักเรียนก็กรอกคะแนนให้คุณครูด้วยนะครับกรอกคะแนนเอาไว้ตรงนี้เลยนะครับกรอกให้เรียบร้อยนะครับ นักเรียนทำก่อนคุณครูก็ได้นะครับระหว่างที่ทำด้วยกันเนี่ยเงี้ยก่อนที่ครูอ่านโจทย์นักเรียนก็อาจจะอ่ะสมมติข้อหนึ่งถูกนักเรียนก็ข้อหนึ่งข้อสองถูกก็เป็น ข้อสองอะไรเงี้ยครับนักเรียนทำทำนำหน้าครูได้เลยครับเดี๋ยวเราทำพร้อมกันนะครับเดี๋ยวเราทำพร้อมกัน ใครรู้คำตอบแล้วก็กาลงไปได้เลยนะครับกาลงไปได้เลย พร้อมยัง พร้อมแล้วก็ เริ่มเนาะแบบทดสอบหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับทีนี้เขาบอกว่าไงครับให้นักเรียนนะครับใช้ระบายลงไปในวงกลมนะครับ ข้อที่หนึ่ง ข้อใดกล่าวถึงอินเทอร์เน็ตได้ถูกต้องมากที่สุด เอออะไรถูกต้องมากที่สุด choice ข้อที่หนึ่งบอกว่าเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมโยงภายในโรงเรียนใช่ไหมอินเทอร์เน็ตคืออะไรครับถ้าถ้าเอาจากความรู้เราก็คืออินเทอร์เน็ตมันสามารถ ทุกเครื่องอะครับมันต้อง connect หรือว่ามันเชื่อมโยงกันได้หมดนะครับข้อที่หนึ่งยังไม่น่าใช่ข้อที่สองเครือข่ายคอมพิวเตอร์เชื่อมต่อกันภายในห้องปฏิบัติการใช่ไหมยังไม่น่าใช่ข้อที่สามเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่มีการเชื่อมต่อกันทั่วโลกเอออันนี้เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนอาจจะถูกก็ได้นะ ข้อที่สี่เครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่ผู้ใช้คอมพิวเตอร์สามารถสื่อสาร ถึงกันได้ถึงกันไหม เออมันน่าจะถูกข้อนี้กับข้อนี้เนาะ ถ้ากล่าวถึงได้ถูกต้องที่สุดก็คือมันต้องเป็นเครือข่ายครับมันต้องเป็นเครือข่ายมันไม่ได้สามารถสื่อสารสื่อสารก็จะหมายถึงว่าคุยแต่เครือข่ายนี่มันสามารถที่จะส่งข้อมูลนู่นนี่นั่นได้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นข้อที่น่าจะถูกต้องที่สุดก็คือข้อที่ข้อที่สามนะครับนักเรียนก็ฝนเป็นวงกลมไปนะครับ อันไหนถูกก็ให้หนึ่งผิดก็ให้ศูนย์แล้วก็แก้ข้อที่ถูกต้องไว้ด้วยนะครับต่อมา ข้อที่ สองนะครับข้อใดกล่าวได้ถูกต้องเกี่ยวกับ World Wide Web อ่า World Wide Web บอกไปแล้วครับ World Wide Web คืออะไรมันจะต้องขึ้นตรงหัวหัวชื่อของเว็บใช่ไหมจะต้องเป็น World Wide Web นะครับคืออะไรครับ บริการข้อมูลผ่านเว็บ เว็บบอร์ดรู้จักเว็บบอร์ดไหมเว็บบอร์ดมันจะเป็นกระทู้อะครับมันจะเหมือนแบบเป็นหัวข้อเรื่องเนี้ย เกี่ยวกับเรื่องอะไรประโยชน์ เคยเคยเคยดูเว็บบอร์ดไหมเว็บบอร์ดสมัยก่อนจะเป็นเว็บบอร์ดเยอะ กระทู้ในพันทิปอะครับนักเรียนรู้จักไหมเอ่ยนะครับ อ่ะต่อมา การเปิดเว็บไซต์ต่างๆใช่ไหมหรือว่าการรับส่ง ข้อมูลผ่านอีเมลหรือว่าการบริการสำหรับดูภาพเคลื่อนไหวหรือวิดีโอ เออ World Wide Web คืออะไรครับ ในในความคิดหนูนะครับ อืมน่าจะเป็นอะไรมาก อันนี้น่าจะ อันนี้น่าจะเป็น YouTube นะ อันนี้จะเป็น YouTube น่าไม่น่าใช่นะครับ เขาต้องเป็นอะไรครับจริงๆตรงนี้มันมันก็เกี่ยวเนื่องหมดแหละครับแต่เขาถามว่า World Wide Web คืออะไร World Wide Web ที่ถูกต้องนะครับก็ตอบข้อที่ ตอบข้อที่สองครับคือการ การบริการเปิดเว็บไซต์ต่างๆคือทุกเว็บไซต์ครับจะต้องมี World Wide Web นำหน้าเสมอใช่ไม่ใช่แล้วก็ตามด้วย .com หนูลองมาเปิดดูครับ ทุกเว็บเลยมันจะต้องมีนี่ Google นะกูเก่ง Google นะครับแต่บังเอิญใช้เป็น marker มันก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ เป็น marker นะครับ G W O G L E com นะครับมันต้องมี World Wide Web นำหน้าเสมอนะครับอ่ะก็คือการเปิดการเปิดบริการเว็บไซต์ต่างๆเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยอะไรก็ได้ครับแต่มันจะต้องมี World Wide Web นำหน้าเสมอนะครับต่อมาข้อที่สามข้อใดเป็นการเชื่อมโยงข้อมูลในส่วน อื่นๆของเว็บไซต์อื่นอืม เขาบอกว่าเชื่อมโยงข้อมูลนะครับ เชื่อมโยงข้อมูลเอออะไรนะคือการเชื่อมโยงข้อมูล อะไรที่มันสามารถ วิ่งบนหน้าเว็บอะครับแล้วมันก็จะกลายเปลี่ยนจากลูกศรกลายเป็นรูปมือครับอันนั้นจะเป็นการเชื่อมโยงเพราะฉะนั้นคือ มีลิงก์ อันที่หนึ่งตอบลิงก์อันที่สองตอบเพจอันที่สามตอบเว็บเพจอันที่สี่ตอบโฮมเพจ เพจก็คือหน้าเว็บเพจก็คือหน้าเว็บโฮมเพจก็คือหน้าแรกของเว็บลิงก์ก็คือจุดเชื่อมโยงนะครับก็คือ ตอบข้อที่หนึ่งนะครับ นะต่อมา ข้อที่สี่ Search Engine นะครับมีประโยชน์ในด้านใดนะครับ Search Engine มีประโยชน์ในด้านใดเมื่อครูทำคลิปค่อนข้างจะบ่อยนะครับถ้าถ้าใครดูคลิป นะครับของคุณครูก็จะจะรู้จักเลยว่า Search Engine คืออะไรนะครับ มีประโยชน์ในด้านใดนะครับ แปลภาษาใช้ใช้ไหมใช่ไหม ใช่ไหมครับ นักเรียนลองดูครับ Search Engine Search แปลว่าค้นหา Engine แปลว่าเครื่องมือเพราะฉะนั้น ที่เป็นเครื่องมือค้นหาก็ดูเลยครับคำไหนที่มีคำว่าค้นหา ก็ตอบข้อนั้นแหละครับเนี่ยสืบค้นก็แปลว่าค้นหาเพราะฉะนั้นที่ถูกต้องก็คือข้อที่สามนะครับ Search Engine ก็คือสืบค้นข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตนะครับไม่ใช่เก็บข้อมูลนะครับไม่ได้ติดมันไม่ได้ติดต่อสื่อสารนะครับมันเป็นการสืบค้นข้อมูลเป็นการสืบค้นข้อมูลนะครับ ข้อที่ห้า ข้อใดเป็นการค้น ข้อมูลในเว็บไซต์ที่จะได้ข้อมูลทันสมัยที่สุดเออ ข้อมูลที่ทันสมัยที่สุดน่าจะเป็นอะไรครับมีได้รับความนิยมนะครับมีผู้ชมจำนวนมาก มี ให้บริการการค้นหานี่ แล้วก็ระบุ วันเวลาอย่างชัดเจนอันไหนน่าจะทันสมัยที่สุดถ้าบอกว่าทันสมัยครับเขาไม่ได้บอกว่าน่าเชื่อถือนะครับเขาบอกว่าทันสมัยที่สุด ต้องดูจากอะไรครับ เวลาดูยูเวลาดู YouTube อะครับเวลาหนูจะรู้ว่าข้อมูลเนี้ยเขาเพิ่งอัปเดตมาหนูจะต้องดูอะไรครับ ก็คือต้องดูวันเวลาใช่ไหมเพราะส่วนใหญ่คนที่ดูหรือว่าดูข้อมูลอะไรก็แล้วแต่จะรู้ว่าข้อมูลอัปเดตล่าสุดใหม่ไหมก็ให้ดูว่าเรื่องของวันเวลานะครับตอบข้อที่สี่ ข้อที่หกข้อใด เหตุใดเว็บไซต์ของหน่วยงานราชการจึงมีความน่าเชื่อถือมากกว่าเว็บไซต์อื่นๆอืม ทำไมทำไมทำไม ทำไมครับ เพราะสามารถคัดลอกข้อมูลไปใช้อ้างอิงต่อได้เพราะมีเนื้อหาข้อมูลที่ถูกต้องมีแหล่งอ้างอิงชัดเจนเพราะมีผู้เข้าชมจำนวนมากเพราะเว็บไซต์ออกแบบอย่างสวยงามเออน่าจะเป็นข้อไหน เว็บไซต์หน่วยงานราชการนะครับอย่างเว็บไซต์อะไรอะหน่วยงานรัฐบาล เว็บไซต์สถานศึกษาอย่างเงี้ย หรือเว็บไซต์กระทรวงต่างๆครับเออเนี่ยเขามีความน่าเชื่อถือเพราะอะไรครับ เพราะ อันนี้ไม่น่าใช่ครับ ออกแบบสวยงามบางทีเขาออกแบบไม่สวยงามแต่มันจำเป็นต้องเข้าเข้าไปดูอยู่แล้วจำนวนมากมันก็น่าจะมีคนจำนวนมากอยู่แล้วครับบางทีติดต่อราชการนะครับแล้วก็เนื้อหามีความถูกต้อง มีแหล่งอ้างอิงชัดเจนอ่ะอันนี้เก็บไว้ก่อนอาจจะเป็นไปได้เพราะ ข้อที่หนึ่งเพราะสามารถคัดลอกข้อมูลไปใช้อ้างอิงต่อได้ มันมัน อันนี้ไม่น่าใช่อ้างอิงนี่คือเว็บทั่วทั่วไปได้หมดเพราะฉะนั้น ข้อที่ถูกต้องที่สุดก็คือข้อที่ สองนะครับ ต้องมีเนื้อหาที่ถูกต้องการที่จะขึ้นมาจะเอาข้อมูลนะครับขึ้นเว็บไซต์หน่วยงานราชการได้นะครับทางหน่วยงานก็จะต้องตรวจสอบข้อมูลก่อนนะครับและต้องมีแหล่งอ้างอิงที่ชัดเจนด้วยนะครับเขาถึงเอาข้อมูลมามาลงในเว็บไซต์ได้นะครับต่อมาข้อที่เจ็ดหากนักเรียนต้องการส่งข้อความไปหาญาติที่อยู่ต่างประเทศควรใช้บริการใดเออเขาบอกว่าส่งอะไรครับ ส่งข้อความ เออมี อีบุ๊ก อีเมล e-learning e-commerce เออใช้ e อะไรดี e ในที่นี้เป็นคำสุภาพนะครับมันนำหน้าด้วยตัว e นี่ตัว e นี่นะครับมีอีเมล อีบุ๊ก e-learning e-commerce เออมี e อะไรเนี่ยเออปึ๊บปึ๊บปึ๊บ e ตัวไหนดีเออดูดิ ถ้าส่งข้อความนะครับไปหาญาติที่อยู่ต่างประเทศจะต้องใช้อีเมลก็คือจดหมายอิเล็กทรอนิกส์อะครับ จดหมายอิเล็กทรอนิกส์นะครับ แบบนี้นะครับอ่ะทีนี้ดูต่อไป ข้อใดจัดเป็นเครือข่ายสังคมออนไลน์นะครับข้อใดจัดเป็นเครือข่ายสังคมออนไลน์ social network คืออะไรครับมันสามารถพูดคุยกันแล้วเห็นหน้ากันแลกเปลี่ยนความคิดกันได้เพราะฉะนั้นอะไรที่มันแบบว่า เป็น social network บ้างนะครับมองเห็นหน้ากันเลยคุยกันเลยประมาณนั้นนะครับ ก็มีอะไรบ้างสามารถโต้ตอบได้เลยอ่ะ อีเมลใช่ไหมอีเมลไม่น่าใช่ครับ Google นะใช่ไหม Google เป็นเว็บไซต์ครับ YouTube YouTube ตอนนี้มันก็จะมีไลฟ์สดนะครับแต่มันก็ยังแค่ มันโต้ตอบแบบ real time ไม่ได้ real time ก็คือเหมือนแบบว่า วิดีโอคอลครับก็ยังทำไม่ได้ YouTube แต่ในในใน YouTube มันจะมีแค่อะไรนะไลฟ์ไลฟ์สดใช่ไหมแต่มันก็ยังไม่สามารถที่แบบว่าเหมือน วิดีโอคอลได้นะครับ Facebook ทำได้ไหม Facebook ทำได้เพราะฉะนั้นสังคมโซเชียลเน็ตเวิร์กที่จัดเป็นออนไลน์สังคมออนไลน์ก็คือข้อที่ สี่นะครับ ข้อที่เก้าข้อใดเป็นการละเมิดสิทธิของบุคคลอื่นทางอินเทอร์เน็ตนะครับบุคคลอื่นทางอินเทอร์เน็ตตอบข้อไหนดีการใช้คอมพิวเตอร์ค้นหาข้อมูลข่าวสารเป็นไหมไม่เกี่ยวการนำข้อมูลของ บุคคลอื่นมาเผยแพร่โดยไม่รับอนุญาตอ่าอันนี้ไม่ไม่แน่ไม่แน่เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน การติดตามข่าวสารของนักเรียนหรือเน็ตไอดอลที่ชื่นชอบอืมไม่ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่ได้ละเมิดสิทธิเลย การใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อความบันเทิงดูหนังฟังเพลงมันเล่นเกมอ่ะมันฟรีอยู่แล้วบางอย่างเพราะฉะนั้น อะไรที่ ถูกต้องนะครับเป็นการละเมิดสิทธิของบุคคลนะครับละเมิดสิทธิบุคคลคือข้อที่นำข้อมูลบุคคลอื่นมาเผยแพร่โดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ ถ้าเขาได้รับอนุญาตอันนี้ก็ไม่ถ้าเขารับอนุญาตนะมันก็ไม่ละเมิดสิทธิแต่เขาไม่ได้รับอนุญาตปุ๊บก็เป็นการละเมิดสิทธิทันทีนะครับ อ่าต่อมา บุคคลใดสามารถก่อให้เกิดอาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์ได้ อ่าดูไม่แลกเปลี่ยนความคิดเห็นบนเว็บบอร์ดนะครับหรือว่าเว็บกระทู้ครับเขาเรียกว่ากระทู้นะครับ สอง นายร่วมแข่งขันเล่นเกมคอมพิวเตอร์ออนไลน์ใช่ไหม สามกายเผยแพร่สื่อลามกอนาจารทางภาพและเสียง สี่บาย เปิดเว็บไซต์ขายของออนไลน์อ่าอันไหนน่าจะเป็นก่อให้เกิดอาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์อาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์ที่น่าจะถูกต้องที่สุดคือข้อที่สามนี่เผยแพร่สื่อลามกอนาจารทั้งภาพและเสียงนะครับอ่ะ เท่านี้ครับ นักเรียนก็ดูนะครับถูกกี่ข้อนะครับนักเรียนก็ใส่คะแนนให้คุณครูนะจุดจุดนี้ด้วยนะครับใส่คะแนนครูนะครับ ก็จบนะครับสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับในภาคเรียนนี้นะครับเดี๋ยวไว้ต่อหน่วยที่สามในภาคเรียนต่อไปนะครับคุณครูก็ขอจบนะครับการนำเสนอว วิชาวิทยาการคำนวณในเทอมที่หนึ่งเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคราวหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมส่งงานในกลุ่มด้วยนะครับเดี๋ยวคุณครูตามเก็บงานนะครับไปแล้วนะส่งงานให้ครบนะครับ